กินกล้วยเลยดีกว่าก้ม หมดพอดีเลย ทิ้งกล้วยไปดีกว่า พวกเราสองคนไปกันเถอะ ไปตุ๊ด ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ตุ๊ดไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยไปด้วยตุ๊ดไป ไปด้วยไปด้วย ไปฝึกทหารดีกว่า ไปก่อน ไปฝึกทหารด้วยแล้วก่อนไป ไปก่อนฉันจะไปฝึกทหารต่อละไปก่อนไปไปไป ไปด้วยลุงลุงจะไปด้วย ลุงจะไปฝึกทหาร ไม่ใช่ลุงคือทหารไปก่อนไปไปไปก่อน ไป ไปก่อน ไปก่อน ไปดีกว่า ไปดีกว่าแล้วกัน ฉันจะฆ่าแก โอเคโอเคโอเค โอเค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  เราว่าฉันไปกันเถอะเนาะ ในใจ นี่อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ ไหนเหรอนั่น เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ฉันจะฆ่าพวกนายเอ้ยช่วยแล้วไปไปไปเร็วหาที่แอบช่วยเร็วไปเร็วไปเร็วไปดีกว่าไปเร็วไปดีกว่า ไปเร็ว ลุงก็จะไปด้วยไปเร็วไปเร็วเกินไป ไป ไป เสร็จก็ไปด้วยไปดีกว่า ไปดีกว่าไปแล้วไป ทุกคนหนีหมด ทุกอย่างแล้ว ที่หลบทางนี้น่าจะปลอดภัยนะเนี่ย อะไรเนี่ย หวัดดี นั่นเสียงอะไรนั่นน่ะ หันมาสิ นี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้ยผี ฉันจะฆ่าแก เฮ้ย อย่าอย่าอย่า โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ ไม่อย่าฆ่าเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า ไปหาคนตาลายต่อไป โอเคไปก็เถอะ นี่แหละที่นี่แหละ ปลอดภัยที่สุดในโลกเลย กดผิดเมื่อกี้ เอ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ย พวกเราว่ารีบหนีกันเถอะช่วยช่วยช่วย ดึงโจกซ่ไปด้วย อ้าวทุกคนหนีไปไหนกันเดี๋ยว ทุกคนหนีไปไหนกันเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยดีกันทำไมฟะเนี่ย อ้าวจะฆ่าพวกแก ไม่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  นะโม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  เดี๋ยวฉันรอให้นะเดี๋ยวฉันรอฮะเนาะเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วนะ ไอ้เพื่อนอ่ะเพื่อนกลับไปแล้วแหละ ไปสวดน้ำมือต่อดีกว่า นะโมนะโมนะโม ที่เขากำลังจะมาเท วา ก็ หวัดดี โอ้ยตัวอะไรเอบ เจอมีดนิดหน่อยเป็นไงคะ ไม่โอ้ยช่วยแล้ว โอ้ยอย่าฆ่าเลยอย่าฆ่านะโมจะสวดนะโมเดี๋ยวเขาจะนะโมแกให้ มันหายไปแล้ว ไม่ เป็นยังไงล่ะไอ้โง่ แต่เขาอยู่คนเดียวทำไมเพื่อนมานานจังเลยเนี่ยโอ้ย เอ้ยหรือว่าเพื่อนฉันตายแล้วฉันรีบไปดีกว่ารีบไปหาพระก่อนแล้วกันไป พระว่าไงพ่อหนุ่ม ตอนนี้มีคนตายแล้วเหลือฉันอยู่คนเดียว จริงเหรอใช่ สารปลอมตัวมาเองโอ้ยตุ้ยโอ้ my god เมืองนี้ต้องโดนไฟไหม้ฮือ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  ไม่อยากโดนไฟไหม้ พวกแกต้องตาย ไม่ช่วยแล้วช่วยด้วย ไม่กอด ไม่โดไม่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 ไฟไหม้หมดแล้ว เป็นยังไงล่ะไอ้โง่ โอ้ยช่วยแล้วไม่อยากโดนไฟไหม้ทำไมไฟไหม้โอ้โห ไม่โดไม่โอ้ยโดนไหม้แล้ว โมโดนไหม้เอ้ยช่วยด้วยโดนไหม้เลย ไปซะตายซะ แกต้องโดนชดใช้ โอ้ my god ชัวร์แล้วกูจะตกแล้วอ่ะ จะไม่ใช่จะตกไป โอ้ย ต้องเจอ นี่หน่อย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอันนี้ไฟแล้วอ่ะ ไฟอ้าวไฟเยอะไม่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 ไฟเยอะเอ้ยไม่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  ไม่จะเจอไฟนี่หน่อยโอ้ไม่ไม่ก่อน ไม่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 นะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้โห ดูสภาพสิฉันจะไม่จะตายยังไงล่ะฮะไม่ไม่ไม่ ชื่อดาพูดหน่อยไฟด้านวัวโดนไป ฉันได้จัดการพวกแกแล้ว ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย กดกระดิ่งถ้าไม่กดกระดิ่งเดี๋ยวฟาดนะ ไปกดกระดิ่งอยู่นี่ ถ้าไม่กดเดี๋ยวโดนดาบฟันหน้าให้หัก ไปกดกระดิ่งซะ ไปเร็วๆ ชิง